TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อพัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานพามาทึกกัน กับทางด้านของผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรานุชโสภาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพลภาและผู้ฟังรายการวันวาน Diary ทุกท่านค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็เรียกว่าจะพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปในวันวานไปเปิดบันทึกกันกับเรื่องราวของเครื่องครัวยอดนิยมใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ถือได้ว่าเรื่องของการทำอาหารเนี่ยนะคะก็เป็นวัฒนธรรมของมนุษย์ที่มีมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็เราก็จะพบว่าปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์ของใช้หรือว่าเครื่องครัวที่เราใช้กันในการประกอบอาหารเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายรูปแบบนะคะดังนั้นวันนี้เราก็จะมารับทราบกันนะคะว่าในยุคแรกๆนะคะของมนุษยชาติเราที่มีการสร้างอารยธรรมต่างๆเนี่ยนะคะอุปกรณ์ใดนะคะที่ถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์
ค่ะ
แรกๆแล้วก็ยอดนิยมนะคะตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะเรียกว่าเดี๋ยวเราต้องลองนึกภาพตามกันไปด้วยนะคะย้อนกลับไปว่าเอ๊ะในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนานเรื่องราวเหล่านี้มีวิวัฒนาการมาอย่างไรแล้วก็มีสภาพข้าวของเครื่องใช้เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อะไรที่เป็นความนิยมในยุคนั้นสมัยนั้นด้วยนะคะเราเริ่มต้นกับเรื่องนี้ยังไงดีคะอาจารย์คะ
ค่ะก็เดี๋ยวขอเริ่มต้นเรื่องราวความเป็นมานะคะของอารยธรรมมนุษย์เลยนะคะตั้งแต่เรา เริ่มมีมนุษยชาติขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วเราก็มีวิวัฒนาการนะคะในการประกอบอาหารเนี่ยกันเรื่อยมานะคะดังนั้นเนี่ยเครื่องครัวหรือว่าอุปกรณ์ของใช้ในการประกอบอาหารของมนุษย์เราเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยก็จะทำจากอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายนะคะในธรรมชาตินะคะนั่นก็คือพวกอาจจะเป็นพวกดินเหนียวนะคะหรือว่าหินนะคะแล้วก็นำมาประกอบกับการปรุงอาหารที่เราใช้ไฟกันขึ้นมานะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
วิวัฒนาการเนี่ยนะคะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นว่า พอ มนุษยชาติเราเนี่ยนะคะคิดประดิษฐ์นะคะพวกเครื่องครัวต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดวิวัฒนาการในเรื่องของเมนูอาหารต่างๆขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้จากหลักฐานนะคะของนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีเนี่ย ได้พบว่ามนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเขาจะทำการหุงหาพวกธัญพืชนะคะหรือว่าพวกพืชผลไม้เนี่ยจากป่าเนี่ยนะคะโดยใช้หม้อนะคะมาตั้งแต่เมื่อประมาณสัก
ค่ะ
10,000 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
นักวิจัยนะคะนักวิทยาศาสตร์นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีทั้งหลายเนี่ยนะคะก็มีการกล่าวถึงว่าอาหารหลักๆเลยนะคะของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นคล้ายๆกระโจกนะคะเป็นของเหลวนะคะคล้ายๆโจ๊กชนิดหนึ่งซึ่งใช้อาหารเป็นอาหารหลักนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเกิดเข้าป่าไปนะคะหาเนื้อสัตว์จากการล่าเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้นะคะหรือลำบากนะคะก็จะใช้พวกพืชพวกอะไรพวกนี้นะคะในการมาหุงต้มนะคะโดยการใช้หม้อแล้วก็มีการพบพวกเศษภาชนะเป็นอาจจะเป็นพวกประเภทเซรามิก ในยุคแรกที่ค้นพบที่ทะเลทรายก็คือทะเลทรายซาฮาราในประเทศลิเบียเนี่ยนะคะก็พบพวกอุปกรณ์ประเภทแบบนี้นะคะคล้ายๆหม้อเนี่ยนะคะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยนะคะสมัยเมื่อหลาย
ค่ะ
เป็นหมื่นหมื่นปีหรือเป็นแสนปีนี้ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แถบทะเลทรายซาฮาราเนี่ยนะคะยังเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะเป็นพื้นที่สีเขียวดังนั้นเนี่ยก็จะมีพวกอาหารพืชพันธุ์ธัญพืชเนี่ยมากมายนะดังนั้นคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ในยุคสมัยนั้นที่อยู่แถบเนี้ยนะคะก็จะใช้พวกพืชนะหรือธัญพืชในการประกอบอาหารก็คือที่เรียกว่าคล้ายๆโจ๊กเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้หม้อนะคะในการประกอบอาหารนะคะ
ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นทั้งเมนูอาหารเป็นเครื่องครัวในการประกอบอาหารที่เรียกว่าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะว่าแต่ว่าจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยนะคะมันลากยาวหรือว่ามีวิวัฒนาการมายังไงจนถึงยุคปัจจุบันบ้างคะอาจารย์คะ
นี้ก็ได้รับการยืนยันนะคะจากนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนะคะจากมหาวิทยาลัยบริสตอลนะคะก็คือดร.จูลี่ดันเนี่ย ก็ได้กล่าวถึงนะคะว่าสิ่งที่พบนะคะที่ทะเลทรายซาฮาราเนี่ยนะคะก็เป็นหลักฐานโดยตรงครั้งแรกเลยนะที่แสดงให้เห็นถึงการใช้เครื่องครัวในการแปรรูปพืชโดยเฉพาะพืชที่มีเฉพาะถิ่น นะคะที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วก็ที่น่าทึ่งก็คือ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นนักล่าสัตว์ด้วยเนี่ยก็ได้รวบรวมอาหารนะคะของที่พบในแอฟริกาเหนือในยุคแรกๆเนี่ยซึ่งก็พบว่ามีการกินพืชนะคะหลากหลายชนิดแล้วก็รวมไปถึงพวกเมล็ดพืชธัญพืชพืชใบเขียวแล้วก็พืชน้ำนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการใช้อุปกรณ์ในการทำเครื่องครัวประกอบกับการใช้พวกพืชนะคะในการประกอบอาหารด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะในยุคสมัยที่กรีกแล้วก็โรมันเนี่ยรุ่งเรือง วิวัฒนาการเนี่ยมันก็มี เรียกว่าซับซ้อนมากขึ้นนะคะวิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยก็มีความพิถีพิถันเนี่ยมากขึ้นโดยเฉพาะบางชนชั้นเนี่ยนะคะอาจจะถึงขั้น เรียกว่าขั้นการใช้ชีวิตแบบหรูหราเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยในสมัยกรีกโรมันเนี่ยนะคะมีการพบการใช้อุปกรณ์ ที่ประกอบในการทั้งทำอาหารด้วยนะคะรับประทานอาหารด้วยที่อยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยนะคะโดยเฉพาะคนชั้นสูงนะหรือคนชั้นที่มีฐานะเนี่ยเขาก็จะทำจากอุปกรณ์ที่ทำจากเงินแล้วก็ทองนะคะมาประกอบบนโต๊ะอาหารโดยเฉพาะคนชั้นสูงนะคะในขณะเดียวกันนะคะถ้าเป็นกรณีชาวบ้านนะสามัญชนทั่วไปนะคะถ้าหากว่า ชาวบ้านคนไหนเนี่ยนะคะมีกำลังทรัพย์มากพอเขาก็จะหาซื้อหรือว่าอาจจะผลิตอุปกรณ์ในการประกอบอาหารแล้วก็ทานอาหารเนี่ยที่ทำจากโลหะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ค่ะนะคะว่าแต่ว่าแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงอีกบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะส่วนในสมัยต่อมานะคะเมื่อยุโรปเนี่ยเข้าสู่ยุคที่เรียกกันว่ายุคกลาง นะคะการใช้พวกเครื่องงานเครื่องครัวนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารในช่วงยุคกลางเนี่ย ก็ปรากฏว่าเริ่มมีการประดิษฐ์นะคะอุปกรณ์ในการประกอบอาหารหรือทำอาหารเนี่ยอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาก็คือการใช้มีดส่วนตัวนะคะในการทานอาหารเวลาเขามีพวกงานเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆนะคะที่ผู้คนเนี่ยจะต้องมารับประทานอาหารร่วมกันนะฮะอาจจะเป็นคนในบ้านนะคะหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยที่จะต้องมาเฉลิมฉลองรับประทานอาหารด้วยกันเนี่ยนะคะผู้คนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่มาร่วมเฉลิมฉลองเนี่ยเขาก็จะนำอุปกรณ์ในการประกอบอาหารหรือว่าทำอาหารหรือว่ารับประทานอาหารส่วนตัวมาเอง อาจจะกล่าวได้ว่า ในสมัยยุคกลางเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเสมือนจุดเริ่มแรกเลยนะคะของชุดช้อนส้อมมีดแบบพกพาในยุคแรกของมนุษย์นะคะ
ค่ะนะคะแล้วในยุคต่อๆมาเป็นยังไงอีกบ้างคะ
ค่ะคราวนี้หลังจากนั้นนะคะก็เข้าสู่ยุคที่เรียกกันว่ายุคบาโรกนะคะแล้วก็ยุคเรเนซองส์นะคะซึ่งเป็นสมัยของยุโรปที่เขาอาจจะแปลเป็นไทยได้ว่าสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ
อืมค่ะ
นะคะ คือในยุคนี้นะคะยุคบาโรกเรเนซองส์เนี่ยก็มีการประกอบอาหารนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารอีกชนิดหนึ่งเกิดขึ้นนะคะที่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้คำว่า fine dining ซึ่งอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็น นิยามนะของการรับประทานอาหารของคนชั้นสูงที่เกิดขึ้นในยุคนี้นะคะโดยการรับประทานอาหารแบบ fine dining เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความพิถีพิถันนะคะมีความประณีตนะคะมีความซับซ้อนแล้วก็มีขั้นตอนต่างๆเนี่ยที่มากขึ้นดังนั้นอุปกรณ์ในการ ทานอาหารประกอบอาหารก็จะมี อะไรที่แตกแขนงแยกย่อยออกมาแล้วก็จะมีการออกแบบนะคะให้เหมาะสมกับอาหาร เฉพาะนั้นๆนะคะที่เป็นแบบอาจจะมีหลากหลายเมนูนะคะแล้วก็มีความเป็นทางการมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีการใช้ ส้อมมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ได้อิทธิพลมาจากการรับประทานอาหารแบบอิตาลี
อืม
นะคะแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะให้อาหารเนี่ยทั้งการประกอบอาหารการจัดวางนะคะหรือว่าวิธีการสิ่งต่างๆอุปกรณ์ของใช้เครื่องใช้เนี่ย มีความหรูหรานะคะแล้วก็งดงามมากขึ้นนะคะให้เหมาะสมกับสถานะนะคะหรือว่าชนชั้นของผู้ที่ทำอาหารนะคะหรือว่ารับประทานอาหารนั้นนะคะแล้วก็ปรากฏว่าการรับประทานอาหารแบบ fine dining เนี่ยก็ส่งต่อไปทั่วยุโรปแล้วก็เป็นที่นิยมกันทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะนะคะเรียกว่าจากยุคสู่ยุคนะคะไล่เรียงกันไปตั้งแต่ยุคกรีกโรมันนะคะมาจนถึงยุคกลางในยุโรปแล้วก็มากันที่ยุคบาโรกแล้วก็ยุคเรเนซองส์นะคะคราวนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญนั่นคือในยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
พอสมัยยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารรับประทานอาหารในยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเลยนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะพบว่าทุกอย่างก็ต้องปราณีตนะทำอะไรก็ต้องปราณีตนะคะแต่ว่าในสมัยนี้นะคะด้วยความที่ผู้คนอาจจะมีความเร่งรีบมากขึ้นนะคะดังนั้นในยุคนี้นะคะก็จะมีการผลิตสินค้าต่างๆทุกประเภททุกเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
ออกมาเป็นจำนวนมากนะที่เราอาจจะใช้ภาษาอังกฤษว่า mass production ในพวกนี้นะคะคือผลิตแบบ
อืม
เป็นเรียกว่าเป็นกุลุตกุลุตกันเลยนะคะดังนั้นผู้คนนะคะทั้งหลายเนี่ยนะคะก็เรียกว่ามีคนก็เกิดเยอะขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงพวก
ค่ะ
การใช้การซื้อนะคะอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ คือหาซื้อได้ง่ายนะคะทำออกมาเยอะมากนะคะก็เลยทำให้มีการใช้เรียกว่าโลหะอีกชนิดหนึ่งนะคะนอกเหนือจากพวกเงินพวกทองอะไรพวกนี้นะคะก็คือการนิยมการใช้พวกสแตนเลสสตีล
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยมาผลิตเป็นเครื่องครัวเครื่องใช้นะคะในการประกอบอาหารเอาอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารหรือว่าการทำอาหารเนี่ยเพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้คนนะคะที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วก็ผลิตกันแบบจำนวนมากแบบ ตามยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยนะคะ
ค่ะนะคะนี่ก็คือยุคต่างๆนะคะที่เรียกว่าเป็น วิวัฒนาการเนาะในเรื่องของเครื่องครัวต่างๆรวมไปถึงเมนูที่พ่วงกันมากับเครื่องครัวที่ใช้ด้วยนะคะทีนี้เราลองมาดูในแต่ละชิ้นของเครื่องครัวกันบ้างดีกว่านะคะว่าเอ๊ะที่ว่ายอดนิยมเนี่ยมีอะไรกันบ้างขอตั้งต้นกันจากสิ่งที่เริ่มใช้กันตั้งแต่ยุคแรกๆก็คือหม้อดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าหม้อเนี่ยนะคะถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์การประกอบอาหารนะคะหรือว่ามีส่วนมากเลยกับการรับประทานอาหารของพวกเราเนี่ยนะคะของมนุษยชาติเราเนี่ยตั้งแต่แรกนะคะอย่างเมื่อกี้ที่เราจะพบว่ามีการพบอาหารประเภทโจ๊กใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยหม้อก็ถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญเป็นภาชนะสำคัญเลยในครัวเรือนนะคะในการประกอบอาหาร
ค่ะ
นะคะดังนั้นก็ถือได้ว่าเป็น ภาชนะในครัวเรือนนะคะของมนุษย์เนี่ยที่ประดิษฐ์เป็นชนิดแรกๆเลย
อืม
นะคะแล้วก็มีการพบหลักฐานอุปกรณ์ประเภทนี้ทั่วไปนะคะทั้งในเอเชียนะคะทั้งในแอฟริกาเหนือนะคะแล้วก็อาจจะมีการทำจากที่ว่านะคะจากดินเหนียวนะคะจากหินอะไรต่างๆแล้วก็มีการพบการทำพวกด้วยเซรามิกด้วยนะคะซึ่งก็มีการพบนะคะอย่างเมื่อกี้ที่กล่าวไปว่ามีการพบจากแหล่งโบราณคดีนะคะในแอฟริกาเหนืออย่างกรณีในแถบทะเลทรายซาฮาราของลิเบียเนี่ยนะคะที่เมืองเขาเรียกว่าทากาโกลีนะคะแล้วก็อูอันอาฟูดานะคะก็พบว่า
อืม ค่ะ
อุปกรณ์ประเภทหม้อเหล่านี้นะคะถูกนำมาใช้ในการแปรรูปพวกพืชนานาชนิดเลยนะคะแล้วก็นักวิจัยนะคะก็ได้ค้นพบสิ่งที่มีการวิเคราะห์จากอัตราส่วนของพวกเซรามิกอะไรพวกนี้นะคะก็พบว่ามีการพบไอโซโทปคาร์บอนนะของสารตกค้างที่เป็นน้ำมัน
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งเก็บรักษา คือมันเก็บอยู่ในเครื่องภาชนะเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะเป็นหม้อเนี่ยนะคะ
ค่ะนะคะแล้วเรื่องราวของหม้อนะคะที่เรียกว่าเป็นเครื่องครัวในยุคแรกๆชนิดแรกๆนะคะที่มีวิวัฒนาการกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วหลังจากนั้นนี่เป็นยังไงอีกบ้างคะหรือว่าเขามีเครื่องครัวชนิดใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะต่อมาเนี่ยนะคะมนุษย์เราเนี่ยนะคะก็นำเรียกว่าเป็นโลหะนะคะหรือของที่จะนำมาทดแทนนะคะพวกดินหินอะไรพวกนี้นะคะเราก็ใช้พวกทองแดงเข้ามานะคะก็ปรากฏว่าชนชาติแรกนะคะที่แรกๆนะคะก็คือเมโสโปเตเมียนะคะแต่ว่าอุปกรณ์ตอนนี้ไม่ใช่มีแค่หม้ออย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
นะตอนนี้เป็นกระทะนะที่เรียกกันว่ากระทะทองแดงอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับนรกอะไรนะคะแต่ว่าเป็นภาชนะที่ใช้ในครัวเรือนกันจริงๆนะคะมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียโบราณ
อืม <chuckles> ค่ะ ค่ะ อา
นะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ใช้กันเรื่อยมานะจนกระทั่งในสมัยกรีกโรมันก็ยังคงใช้กันอยู่ก็ส่วนมากก็ใช้ในการประกอบอาหารประเภททอด แล้วก็อย่าง คำว่ากระทะเนี่ยนะคะก็เราใช้ในภาษาอังกฤษว่าแพนใช่ไหมคะซึ่งนักภาษาศาสตร์เนี่ยก็สันนิษฐานว่าคำว่ากระทะเนี่ยนะคะก็น่าจะมาจากคำในภาษาอังกฤษโบราณนะคะที่ใช้คำว่าพันนา หรือพันนานะคะแล้วก็ ตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าใช้กระทะที่ทำจากทองแดงนะคะพอภาชนะประเภทนี้นะคะได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการพยายามที่จะหาอุปกรณ์ต่างๆหรือเรียกว่าโลหะชนิดต่างๆนะคะที่มาใช้ในการทำกระทะเนี่ยเพื่ออาจจะในเรื่องของความร้อนหรือเรื่องต่างๆด้วยก็ปรากฏว่าในช่วงประมาณกลางศตวรรษที่
ค่ะ
19 นะคะก็มีการนำเหล็กนะคะมาหล่อนะเป็นกระทะเหล็กหล่อนะคะแล้วก็นิยมใช้กันทั่วไปสมัยช่วงนั้นเนี่ยเขาจะนิยมเรียกกันว่าสไปเดอร์นะคะก็คือมีด้ามจับนะคะแล้วก็มีขาสามขาสำหรับตั้งบน
อืม อืม ค่ะ
เตาถ่านอะไรประมาณนี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็บรรดาเหล็กในเวลานั้นเนี่ยนะคะก็ได้รับความนิยมนะคะที่จะนำมาทำเป็นพวกของใช้ในครัวเรือนช่างตีเหล็กเขาก็จะ นิยมใช้เหล็กเนี่ยมาทำกระทะนะทำหม้อนะคะโดยการให้ความร้อนของโลหะเนี่ยนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะปล่อยให้โลหะเย็นตัวลงนะคะแล้วก็จนกระทั่งเป็นรูปทรงเป็นรูปหม้อหรือว่าจะเป็นกระทะนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นต้นแบบนะคะของหม้อหรือกระทะเนี่ยนะคะในเวลานั้นเนี่ยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็นอกจากนี้หม้อและกระทะยังถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกเพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำเสียอีกด้วยค่ะ
ค่ะนะคะทีนี้เรื่องราวของเครื่องครัวเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวภาชนะหรือว่าจะเป็นตัววัสดุเองก็ดีเนี่ยดูเหมือนว่าก็จะมีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องเนาะจากเครื่องปั้นดินเผามาสู่โลหะมาสู่ ทองแดงเนี่ยนะคะทีนี้อย่างเครื่องครัวทองแดงเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างแล้วเขาเรียกว่ามีการพัฒนาตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะอย่างที่กล่าวไปนะคะว่า ทองแดงเนี่ยถูกนำมาใช้เป็นภาชนะในการทำอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้กันมาตั้งแรกๆแล้วนะคะแล้วก็ที่นิยมเพราะว่าทองแดงเนี่ยนะคะเป็นตัวนำความร้อนที่ดีนะคะแล้วก็เหมาะในการประกอบการปรุงอาหารนะคะแล้วก็นิยมมากเลยกรณีประเทศฝรั่งเศสซึ่งเขาก็จะใช้
ค่ะ
ทำอาหารที่เป็นอาหารประจำชาติฝรั่งเศสที่โด่งดังนะคะอย่างราตตุยนะคะหรือว่าไก่ต้มไวน์นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้รับเรียกว่าอะไรนะยังรับความนิยมอยู่นะยังไม่ได้เสื่อมคลายไปนะคะปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อุปกรณ์ภาชนะที่ทำจากทองแดงเนี่ยมักจะเคลือบด้วยสแตนเลสหรือว่าดีบุกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ทองแดงเนี่ยทำปฏิกิริยากับอาหารที่เป็นประเภทกรดนะคะไม่งั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะคะหรือโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะแล้วนอกจากนี้เป็นยังไงอีกบ้างคะสำหรับวิวัฒนาการของเครื่องครัวในยุคนั้นมาจนถึงยุคนี้ค่ะ
ค่ะอย่างกรณีอีกนิดนึงก็คือเหล็กใช่ไหมคะนี่นอกจากทองแดงแล้วก็เหล็กเนี่ยซึ่งอันนี้กรีกโรมันเนี่ยเขาก็ใช้เหล็กนะในการประกอบในการทำพวกอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยมานานแล้วนะคะแล้วก็
อืม
ยิ่งหลังๆเนี่ยนะคะปรากฏว่าเครื่องครัวประเภทที่ทำจากเหล็กนะเหล็กหล่อเนี่ยนะคะได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกามากนะโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่
ค่ะ
18 ถึง 19 นะคะโดยใช้ในการปรุงอาหารได้หลากหลายนะคะตั้งแต่สตูไปเลยสตูนะคะ
อืม ค่ะ
ไป ถึงพวกขนมปังข้าวโพดอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเครื่องครัวเหล็กนะที่ทำจากเหล็กเนี่ยก็ได้ยังคงได้รับความนิยมอยู่ นะคะแล้วก็ขึ้นชื่อเลยก็คือเหล็กเนี่ยมีความทนทานนะคะแล้วก็เก็บรักษาความร้อนได้ดีนะคะได้ดีกว่าประเภทอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทของวัสดุนะคะที่มีความนิยมนะคะแล้วก็ได้รับการพัฒนาต่อกันมานะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยการพัฒนาก็ยังไม่หยุดยั้งเพียงเท่านั้นนะคะมันจะมีเครื่องครัวอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเครื่องครัวแบบไม่ติดกระทะใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะปัจจุบันเราจะพบว่ามีพวกอุปกรณ์ภาชนะนะคะที่ใช้ในการประกอบอาหารในครัวเรือนนะคะที่กำลังได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะซึ่งจริงก็มีมาระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะคะก็คือเครื่องครัวแบบที่ไม่ติด
อืม ค่ะ
พวกอาหารเนี่ยจะไม่ติดพวกกระทะ
อา
หรืออะไรต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการของมนุษยชาติเรานะคะที่พยายามที่จะหาวิธีการนะคะในการให้บรรดาพ่อครัวแม่ครัวนะคะได้ทำอาหารกันอย่างเพลิดเพลินสนุกสนานแล้วก็คิดรังสรรค์เมนูต่างๆขึ้นมาให้ผู้คนที่นิยมรับประทานอาหารเนี่ยได้รับประทานอาหารกันอย่างแบบเรียกว่ามีรสชาตินะคะก็
ค่ะ
มีการคิดนะคะในการทำเครื่องครัวแบบไม่ติดอาจจะเป็นกระทะหรือหม้อนะคะโดยเฉพาะกระทะเนี่ยเป็นเครื่องครัวชนิดแรกๆเลยนะคะที่มีการคิดประดิษฐ์ขึ้นมานะคะโดยเครื่องครัวแบบไม่ติดกระทะชนิดแรกหรือว่าชิ้นแรกนะคะที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือในช่วงประมาณทศวรรษที่
อา
1930 โดยวิศวกรชาวฝรั่งเศสนะคะเขาเป็นคนคิดคนแรกคนนี้เขามีชื่อว่ามาร์คเกอร์กัวนะคะเกอร์กัวเนี่ยนะคะได้ทำกระทะนะคะโดยเขาเอากระทะของบ้านเขาเนี่ยของภรรยาเขานี่แหละนะคะที่นิยมทำอาหารเนี่ยลองมาเคลือบด้วยสารชนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะคะที่เรียกกันว่า เทฟลอน นะคะซึ่งก็ทำให้อาหารต่างๆที่ภรรยาเขาทำกับข้าวทั้งหลายเนี่ยไม่ติดกระทะนะคะแล้วก็เลยปรากฏว่าการที่เขาเอาเทฟลอนมาทำเคลือบกระทะเนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนนะคะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะในวงการเครื่องครัวนะคะเพราะว่านอกจากทำอาหารแล้วไม่ติดนะคะอาหารไม่ทำให้เครื่องครัวต้องมา ลำบากนะคะในการ
ค่ะ
ขัดถูแล้วเนี่ยนะคะก็คือทำให้สนุกในการทำอาหารมากขึ้นแล้วก็การทำความสะอาดก็ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
อืม ค่ะเทฟลอนก็มานะคะเครื่องครัวแบบไม่ติดกระทะนะคะหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเทฟลอนนะคะคราวนี้มาดูเครื่องครัวในอีกรูปแบบหนึ่งหลายคนก็ชื่นชอบนะคะเพราะว่ามันก็ใช้แล้วมันก็แบบดูดีดูสะอาดตาแล้วก็ทำความสะอาดไม่ยากก็คือเครื่องครัวสแตนเลสใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะก็นอกจากเทฟลอนแล้วนะคะที่ได้รับความนิยมมากนะคะอีกชนิดหนึ่งก็คือเครื่องครัวสแตนเลสนะคะซึ่ง เครื่องครัวสแตนเลสเนี่ยก็ถูกคิดค้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นะคะแล้วก็ได้รับความนิยมมาอย่างรวดเร็วนะคะทั้งนี้เพราะว่า เครื่องครัวสแตนเลสเนี่ยนะคะได้รับความนิยมเนื่องจากทนทานนะคะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะส่วนใหญ่ก็จะทำจากพวกเหล็กนะคะนิกเกิลนะคะแล้วก็โครเมียมนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็เลยทำให้ภาชนะเครื่องครัวที่ทำจากสแตนเลสเนี่ยนะคะมีความทนทานนะคะโดยเฉพาะต่อการกัดกร่อนนะแล้วก็บรรดาพวกคราบสกปรกทั้งหลาย
ค่ะ
นะคะก็ด้วยความที่ ทนนะคะไม่มีคราบกัดกร่อนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยได้ง่ายนะคะไม่ต้องมาคอยขัดถูกันอย่างรุนแรงเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมนะคะปัจจุบันก็เลยเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะคะด้วยความทนทานแล้วก็ใช้งานที่หลากหลายขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะมีวิวัฒนาการเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเครื่องครัวที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะก็แสดงให้เห็นนะคะวิวัฒนาการของมนุษยชาติเราอะนะคะตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเลยนะคะตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์จนมีพัฒนาการกันเรื่อยมานะคะจากทำแค่พวกโจ๊กนะคะอยู่ในหม้อนะคะปัจจุบันก็อุปกรณ์เครื่องครัวก็มีความหลากหลายแล้วก็ทำให้บรรดาพ่อครัวแม่ครัวนะคะที่ชอบคิดประดิษฐ์เมนูต่างๆเนี่ยนะคะก็สนุกสนานนะคะกับการคิดการทำเมนูอาหารนะคะตั้งหลากหลายเมนูเนี่ยนะคะแล้วก็รวมไปถึง วิวัฒนาการนะคะเทคโนโลยีของเครื่องครัวที่มีมากมายหลากหลายนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ
ค่ะและนี่คือเรื่องราวของเครื่องครัวยอดนิยมนะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจรนุชโสภาผู้ช่วยคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ